แม่วันนี้หนูอยากกินชาไข่มุก ฉันก็เลยบอกว่าตากผ้าช่วยกันเสร็จก่อนลูก เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ คลิปนี้เป็นของเมื่อวานนะเสาร์เมื่อวานเลย วันหยุดฉันก็จะให้น้องปิมช่วยตากผ้าแบบนี้ตลอดนะพวกเธอ ให้หัดทำตั้งแต่ตอนอนุบาล ตอนนี้ขึ้นป สอง แล้วก็เริ่มคล่องหน่อย ส่วนน้องปื้มก็โตอีกสักหน่อยก่อน ตอนนี้ป่วนแม่ <laughs> ช่วยแม่อยู่นะ แต่ก็มีอิดออด บอกว่าหนูเหนื่อย หนูไม่อยากทำแม่ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าใครก็เหนื่อยลูก แม่ก็เหนื่อย แม่ก็ไม่อยากทำ ฉันก็เลยบอกน้องปิมอีกว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำนะลูก ก็เลยยกตัวอย่างให้เขาฟังว่าพ่อก็ไม่อยากไปทำงานเหมือนกัน อยากอยู่บ้านเฉยๆกับหนู แต่มันก็ต้องไปนะลูก ที่ฉันพูดไปไม่รู้ว่าน้องปิมฟังหรือเปล่านะ แต่พูดแต่ชาไข่มุกตลอด แล้วฉันจะบอกว่าฉันก็ตากผ้าใส่ฝนนะพวกเธอ ซักสองรอบนะเมื่อวาน รอบแรกฉันก็ไม่ตากนะ เราตากพร้อมกัน ฝนมาทีเนี้ย ตากผ้าเสร็จก็เลยพาน้องปิมน้องปื้มมาซื้อชาไข่มุกกัน ถึงน้องปิมบอกแม่มาดูแมงอะไรแม่ ฉันก็เลยบอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกแมงอะไร ก็เลยบอกว่าไปลูกรีบไปสั่งเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ก็สั่งให้แก้วเดียวกินด้วยกัน แถมไข่มุกด้วยนะพวกเธอ ยี่สิบ ราคาย่อมเยา น้องปิมเหลือบไปเห็นตุ๊กตาอีกแม่มาดูตัวอะไรนอน ฉันก็เลยพูดหยอกลูกทำไมมันเหมือนของจริงจังลูก น้องปื้มเห็นแม่กับพี่คุยกันเขาก็อยากดู ได้ชาไข่มุกเสร็จแล้วยังไม่พอนะ แม่พาหนูไปซื้อขนมด้วยนะ ฉันก็เลยบอกว่าไปลูกถ้าจะไปก็รีบไปฝนจะตกแล้ว ให้น้องปริมถ่ายคลิปให้น้องปริมบอกอะไรแม่ฝนจะตกถ่ายคลิปทำไม มาถึงร้านค้าในหมู่บ้านเดินวนร้านค้าอยู่สามรอบนะพวกเธอ ฉันก็บอกหยิบได้แล้วลูกจะเอาอะไรก็เอา พอมาถึงจริง ๆ ไม่พากันหยิบนะพวกเธอ น้องปื้มก็เอาแค่อมยิ้มอันเดียว ส่วนน้องปิมก็เอาช็อกโกแลตที่เป็นก้อนหินน่ะ ฉันก็เลยบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่เอาขนมกันละลูก น้องปิมก็บอกเอาแค่นี้แหละแม่ ส่วนน้องปื้มกลับมาถึงบ้านรีบให้แม่แกะเลยแหละอมยิ้มน่ะ <laughs> กลับมาถึงบ้านก็ฝนตกนั่งคุยกันไป ฉันก็เลยบอกว่าเอากินกินกินเสร็จแม่จะเอาน้องนอน น้องปิมรีบพูดดักขึ้นมาก่อนเลยนะ หนูไม่นอนนะแม่ให้แต่น้องนอน